วันนี้ก็มาฮอดนา <laughs> มาเบิ่งคุณแม่บัดนี้ เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดอีหยังกับกอกล้วย ตัดถิ่มเฮ็ดหยัง ตัดลงทำไม โอ้ ต้นมันล้มหั่นเด้ซั่น ต้นมันล้มอยู่พุ้น เอา กล้วยอีหยังซั่นอันนี้ ฮะ อันนี้กล้วยป่าเหรอ โอ้ มีฮอดต้นยาต้นเยอพุ้น ใบมันเอาลงให้ปลาบ่บัดนี้ เฮ็ดหยัง โอ้ย ยังบ่แล้วว่าคันบักเบ่งบักบอก
เฮ็ดเป็นลานปูน
อ๋อ แล้วมีอีเวนต์หลาย เบิ่งแล้วปอกกล้วย อีเวนต์มีทุกอย่าง โอ้ย ยุงออก ยุงหาม
มีพี่ว่าจะคือซอยดีแท้
เอาก็นั่งซอยกบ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 
ซอยบางๆ กับตากแดดแล้วใส่ตู้เย็นไว้
เออ
มัดงามออกฝนตกบ่
โอ้ย ฝนมันสิตก เขาว่าพายุสิเข้า ซอยใบกล้วย แต่อยู่ต้นผักหวานก็ยังมีมด มดดำอันนั้นหั่นนะ มันบ่มีใบก็ยังจะไปอยู่เด้ มดก็ได้ มันไปเฮ็ดฮังบ่ ตัดแล้วก็ซอยใบ
กล้วยป่ามันคือกันกับกล้วยตานี
อันนี้หั่น มีกอเดียวนี่บ่ มันบ่เป็นหมากบ่บัดนี้
เป็นหั่นหน่วยน้อยๆ บัดนี้ต้นนั้นหน่วยใหญ่ แม่ว่าอันมันสุกแล้วสิกินแซ่บว่าซั่น มีแต่ใน
เอากล้วยป่ามันก็เป็นในตัวเนาะ
ปลาหน่วยบักใหญ่เด้
เออ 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 มดกัด มดกัด มดดำออก มดงามบ่นี่
ตัวนี้เอาไป เอาผ้าไปขับรถไป
แต่มดงาม มดเงิม
พวกเด็กน้อยยังข้ามไปขีดฟัง
ใส่ บ่เห็นได้ล่ะ มันมากรีดเอาหน่อยๆ บ่ มันฟ้าวเมือสีขาวบ่ มื้ออื่นวันศีล ฮะ โอ้ย มากรีดซ้ำนี่หวะ หรือว่าเมื่อวานมันกรีดบ่แล้วบ่ เอ้ย คือสิบ่แล้ว ฝนบ่ตก เหลืองแล้วเนาะ มันบักหลายเนาะ มันกินบ่ทัน ให้มันโลนอยู่หั่นล่ะ แล้วสิเอาไปผู้ใดกินบ่ทัน หลายๆ ก็กินบ่ทัน ฮะ
ให้ก็บ่อึด
หั่นแหละแหละ มีแต่ผู้บ่อึด มีแต่ผู้มีบักนาว ไปค่ะ ไปให้อาหารปลา มีอาหารเม็ด แล้วก็มีข้าวแห้งเหรอ อาหารนี่ ข้าวแห้งมันก็กินปะ มันคือสิเปื่อย
มันแช่น้ำมันก็เปื่อย
นี่ข้าวแห้งครับ โอ้โห ให้หลายปานนี้วะ ให้เบิดนี่นะ ปลาเจ้า ปลาเจ้านี่บ่ท้องแตกบ่
โอ้ย มันสิพอกินบ่ มันหลาย
หมด หมดก็หลาย เออ เบิ่งค่ะ มดงาม โอ้ย เทอึ้มเลยวะ นะ โอ้ย มีแต่ตะมดเต็มพื้นเต็มอันนั้นอยู่ เดี๋ยวมันมา โอ้ย จักมันหยัง คูโคบโคบ ไปค่ะ ข้ามมาฝั่งนี้ อันนี้ก็มดงามออกนี่ เต็มอยู่ มีแต่มดงาม นี่ค่ะ โอ้ บอนบอน จุ๋ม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  โอ้โห ปลาหยังนี่แม่ โอ้ จุ๋มจำ จุ๋มจำ
อันนี้มันได้ส่ง 10 กิโล
โอ้ย เอามาเทลงนี่เบิดเนี่ย ปลาตะเพียนกับปลานิลพี่น้อง โอ้ย มันใหญ่แล้วนี่ ลองมาสีดเบิ่งล่ะ โอ้ มันพอกินแล้ว
โอ้ย ตัวละ 2 โล
พุ้นน่ะ มันพอกินแล้วนี่
เอามาตะลานปูกับหลายตัว
เบิ่งน้ำปังพี่น้อง โอ้ มันตอด ปาดยุงกัดข่อยจนอิ่ม โอ้โห ผุดซุ่มใหญ่มัน จุ๋ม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  ภารกิจเกลือปลา โอ้ จักสิทายไปทางใดก่อน มันบอดบุมบัมบุมบัม บ่เห็นโตมันสัดๆ เว้ย พุ้นน่ะ โอ้ย มดกะกัดข่อย ปลากะเจียกเบิง พี่น้อง สิมาซุ่มทั้งหัวอาหารที มันขึ้นมา มันกิน พุ้นน่ะ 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 มันบ่อน บ่อน บ่อน บ่อนจุ๋มจำ จุ๋มจำอยู่พี่น้อง โอ้ย แม่มันคือมีสีทองนำ นี่ นี่ เนี่ย มีตัวสีทองด้วยเนี่ย แล่นบึมบัมบึมบัมอยู่ มีจักโต บ่อนสิบ่ได้ลูกวะ
มีปลากดใหญ่พร้อมเลยเนี่ย เอามา
เอาปลากดใหญ่มันบ่กินหมู่บ่
มันขึ้นมาบ่
เออ เนี่ย สีทองมันแล่นขึ้นมานี่บางอย่างเนี่ย สีทองบักใหญ่เลย พุ้นน่ะ โอ้ย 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 แบบหลายซะ
ปลาอีสบแม่ก็ โอ้ ปลาจีนแม่ก็มาสองตัว ปลาสีทองสองตัว
บ่เห็น บ่ทัน บ่อนบุมบัมบุมบัม
มื้อใดฝนสิตกมาเป็นแพอยู่ในหินผา
บ่ มันจอบฝนบ่
มันจะเป็นแพ
ขนาดเขามาลักเอาบักหลาย เหลือเขากินเจ้าของจังได้กิน โอ้ แจ่พุ่นจนคุณมันเบียน โอ้ย ปะ มดกัด
แม่ว่าสิเอาอันยางอ้อมไปทางออกเป็นแป้น
อ้อมไปเฮ็ดหยัง
เอาไว้ปลาออกอย่างนั้น
มันออกอยู่ว่าทางพุ่น
จักแล้ว
มันบ่ออกดอก มันสิออกทางนี้ล่ะ ทางพุ่นมันบ่ออกดอก แม่นมันออกมันก็ออกไปบ่ได้ เสร็จสรรพภารกิจวันนี้นะคะ โอ้ย ยุงกัดข่อย ป้ามันกินจนว่าอิ่มเบิ่งพี่น้อง เลือดจนว่าแดงจึ้งคืงมันกิน มื้อนี้มันบ่หลายบ่ ไปค่ะ คุณแม่เดินทางพร้อมกับรถคู่ใจ ซาเล้งซาใจ กลับได้อยู่บ่ กลับบ่ได้ นี่ แล้วคุณแม่ก็จะกลับบ้านแล้ว ตึ๊ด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 นะ นางสีส้มฉันวะ รถคู่ใจคุณแม่ รถคู่ใจคุณแม่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ พระอาทิตย์ก็กำลังสิตกดินพี่น้อง บัดนี้ข่อยก็สิเอื้อนเอื้อยกลับบ้านนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะคะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ